นี้นะครับตัวแรกของเราจะเป็นกุ้งแช่น้าปลานะครับหรือเรียกว่าพรสปิเช่นะครับผมแล้วก็จะมีตัวน้าปลาที่เราเอาไปรองกับพริกกับกระเทียมก่อนเสร็จแล้วค่อยเอามาดองกุ้งแล้วก็ผสมกับน้ําจิ้มซีฟู้ดแล้วก็เสิร์ฟบนผักคอร์นะครับนี้สามารถหยิบด้วยมือแล้วก็ทานเข้าไปได้เลยนะครับคำเดียวเลยครับแล้วแต่เลยครับผมถ้าคําเดียวไหวก็ได้นะครับปกติประมาณสองสามคำเฮ้ยกุ้งเป็นไงมั้งมันคือมิก รวมกันมาหมดแล้วถ้าเป็นเมื่อก่อนกุ้งแช่น้ำปลาที่ชอบสุดจะเป็นของแหลมเจริญอแต่มันจะเป็นตัวตัวแต่อันนี้คือเป็นแบบเป็นสายแบับมาแาล้วใส่เฮิร์บนู่นนีม่ออออมันมีแบบเฮิร์บอยู่เหมือนอะไรป่ะเหมือนมีฝรั่งคนนึงที่รักเมืองไทยมากมาก,กินกุ้งแช่ที่เมืองไทยแล้วบอกว่าฉันกลับไปที่เมืองนอกทำออกมาดีได้แบบนี้แต่อยู่ที่เมืองไทยแล้วเป็นเชฟไทยนะแลวทำอร่อยมากด้วยแต่จะบอกก่อนว่ารสชาติแบบผักมันจะเย็นๆนะครับ ข้างบนตัวเนื้อกุ้งมันก็จะเย็นเ็นเหมือนกันือเป็นเป็นคำที่ค่อนข้างจะเย็นหน่อยหนึ่งแล้วก็ถ้าเป็นเด็กๆเล็กๆอาจจะก,กินไม่ง่ายเพราะว่ามันจะมีเฮริร์บบางอย่างอยู่ที่ผู้ใหญ่อย่างเราแก่ๆหน่อยอาจจะชอบมันมีความซับซ้อนเรื่องแบบสมุนไพรนิดน,นึงตอนนี้เราอยู่ที่ร้าน3ล้อนะครับซึ่งเป็นร้านที่อยู่ตรงถนนเจริญกรุงนะครับแถวซอย26 28ทําไมถึงแม่นละ่ะนี่คือแถวบ้านชั้นสิ์สมัยก่อนคือใกล้บ้านเก่าคัดตระโค้นเนี่ยแบบกั้นหายใจหนึ่งครั้งเหมือนตึกนี้อยู่ตรงนี้ค่ะบ้าน้ี อันนี้จะเป็นก้อยเนื้อไทยวายคิวนะครับผมอันนี้เนื้อเราจะมาจากอ่าหนองคายนะครับส่วนที่เราจะใช้จะเป็นลูกมะพร้าวแล้วก็จะเสิร์ฟบนข้าวเกี๊ยวข้าวคั่วนะครับโค้กเจอร์สปายแครกเกอร์นะครับแล้วนี่คืออะไรครับอันนี้จะเป็นแม่โจนะครับผมให้ทานคู่กับตัวก้อยนะครับเจอกันนะครับแสดงว่าก้อยหนึ่งจานก็จะมีเสิร์ฟเป็นช็อตแบบนี้ติ่งช็อตอ่าต่อก้อยหนึ่งคำอันนี้ผมแนะนําให้ลองจิบนะครับแล้วก็กัดสักคำหนึ่งแล้วก็กลับมาจิบ เดูนะครับอาหารเขาค่อนข้างจะเข้มข้นนะเป็นอาหารของสายดื่มจริงๆอ่ะ ผมว่าถ้าสายทั่วไปเนี่ยอาจจะต้องทานข้าวเปล่าบ้างพอมาถึงก้อยเนื้อก็จะมันจะมีแบบใส่สมุนไพรบางอย่างที่มันมีรสแบบเฟื่อน,นขขขเขืๆเขมาไปหน่อยนึงให้มันแบบคนดื่มอ่ะอีกอย่างคือก้อยเนื้อคุณสามารถเลือกแบบขมได้ด้วยนะครับอันนี้ผมกินขมไม่เก่งผมก็เลยบอกว่าเอาแบบไม่ขมครับซึ่งใช้ได้เลยเข้าใจเลยว่าทําไมร้านนี้เป็น rising star ในขณะนี้มันอร่อยไงเข้าใจง่ายแล้วก็ผมว่าสายดื่มน่าจะชอบที่นี่ถูกต้องผมเคยไปนั่งตรงนี้มุมนี้เลยชิลๆเลยเย็นๆคือถ้ามีโอกาสผมจะมานั่งนี่เลย คนที่แนะนําให้มาร้านนี้นะครับก็คือคุณโค้ดนะครับอืซึ่งก็คือคุณเคยมานั่งดื่มถูกต้องก <c oughs> ับเคยตักกลับบ้านกินอะไรเงี้ยเพราะตอนแรกเขามาเขาถามปีช่วงปีแรกๆเขาจะโควิด้วหงจางนั้นอนะผมมากที่ะคือผมมาถ่ายงานเนี่ยผมก็จะพาพบเดินดันเนี่ยทุกครั้งกับผู้ช่วยว่ามาเกาะมาเกา,กาะกระจกอะเหมือนอยากนั่งอะแต่ก็แบบขาน้าครับขาน้านะครับ ก็ผมเคยมาก็เหมือนเต็มแล้วเข้ามาไม่ได้ซึ่งเวลาที่คนเยอะคือเวลากี่โมงครับเย็นครับช่วงเย็นๆคำ่ำๆคนมรทานแล้วก็ดื่มห้าโมงขึ้นไปอย่างงี้เหรอหรือหกโมงพูดถึงร้านนี้จะบอกว่าไอ้ร้านสามร้อนเนี่ยคือผมรู้กระทั่งว่าเมื่อก่อนมันเคยเป็นร้านดอกไม้ไว้ถ้าคุณดูตรงประตูของเขาเนี่ยนะครับพี่เห็นเป็นแบบอันเก่าๆเนี่ยคือสมัยก่อนเนี่ยมันเหมือนเป็นวางที่วางดอกไม้ เป็นประตูอลูมิเนียมเออรูดขายดอกไม้กันไหมป้าเออเออประมาณนี้แล้วฝั่งตรงข้างก็จะเป็นเหมือนห้องเสื้อใช่ห้องเสื้อยังอยู่ไหมประมาณนี้ห้องเสื้อยังอยู่ป่ะเฮ้ยห้องเสื้ออยู่ไหมครับอยู่อยู่อยู่เนี่ยอัพพองเนี่ยเออใช่เออยังอยู่คือห่างจากบ้านผมเนี่ยคือกั้นหายใจเดินได้อะแต่ตายนะคือวันก่อนเพิ่งคุยกับในแฮปปี้อาร์กับฟานว่าถามว่าอยากให้เลือกไปอยู่ในกรุงเทพที่หนึ่งอยู่ไหน ผมจิ้มเลยว่าที่เนี่ยถ้าผมเลือกได้ผมอยากอยู่ตรงนี้ดีที่สุดแล้ว5นาทีคือสยามสามย่านทางที่ไปเยาวราชตลาดน้อยทังนที่ไปบางรักตรงนี้ขึ้นไปท่าเรือสีพยาไอคอนสยามไปเดนก็ได้ข้าไปฝั่งทนน่ะแล้วคุณอยู่ตรงนี้รถไม่เคยติด24ชั่วโมงเขาเรียกว่าเฉพาะโซนนี้นะครับโซนนี้นะแต่หลายคนอาจจะบอกอะไรสยามรถติดจะตายแต่คือถ้าคุณขับอยู่แค่ในโซนเจริญกรุงอะรถจะไม่ค่อยติดนะเพราะว่าคนที่อยู่ที่นี่เขาไม่ค่อยมีที่จอดรถจ้าอะไรผมว่าจะเป็นส่วนที่คนอยู่ในนี้ไม่เยอะแล้วมันติดฝั่ง กิจห้ามเข้าอ๋อมันเหมือนหมู่บ้านใช่ไหมใช่หมู่บ้านใหญ่ๆอันหนึ่งที่มันไม่ใช่ทางผ่านถูกต้องรถมันก็เลยไม่ติดเพราะริมฝั่งนี้เป็นแม่น้ําละมันจบละผมไม่รู้จะมาทําไมถ้าคุณไม่ไม่ได้อยู่แถวนี้ อีกอย่างหนึ่งที่ร้านนี้น่าสนใจคือตะเกียบเราได้ไปดูเขาทอดไข่ในครัวเ,เราเห็นว่าครัวที่นี่ตุดิบที่จัดวางน่าสนใจหลายอย่างเมื่อว่าจะเป็นเนื้อตู้บ่มเนื้อที่เป็นเคลือบไปด้วยเนยนี่เขาก็บอกว่า a g จ d มปถึง30วันว่าเราเห็นไหมมีพวกปลาแห้งที่อยู่ข้างเตาที่เขาจะไปทําซุปสตอ็อกดูจากการทําอาหารที่เป็น,เป,นเป็นคาๆอย่างนี้แล้วผมว่าพิชชาเขาเยอะอยู่นะเขาตีความใหม่เยอะเลยอันนี้จะเป็นกระลำย่างน้ําปลานะครับผมก็จะเป็นตัวซอสน้ําปลานะครับแล้วก็จะเอากระลำไปทอดก่อน ทอดเสร็จแล้วก็มาห่อฟอยอบกับตัวซอสของเรานะครับ <ๆ S 1> เพื่อให้ได้เท็กเจอร์แล้วก็เอามาพักไว้พอออเดอร์มาเราค่อยเอามาย่างบนเตาถ <Assistant. S 1> ่านอันนี้ก็จะเป็นลูกเ่นของเรานะครับอันนี้จะอินสปายมาจากหมูปิ้งนะครับผมก็จะเป็นซี่โครงหมูปิ้งเราจะเรียกกัน,นอ,อันนี้เราจะใช้ตัวกากมะพร้าวเพื่อมารมควันนะครับผมแล้วก็จะใช้ตัวกะทิเพื่อมาเกรยสว่างรมควันอยู่ับเสิร์ฟคู่กับจิ้มแจ่วครับผมอันนี้ก็หมูกรอบพริกเกลือครับผมอย่าบอกว่าข้าวบนนี่หนังหมูครับหนังหมูครับผม รกอบพิเกอร์ของเราจะใช้เวลาทํา5วัน5วันจริงๆอะ่ะก็คือตากหมูอย่างเดียวเพื่อให้มันอ่ได้แห้งให้หนังมันแห้งพอดีสวันแกรกนอนทําวันสุดท้ายไไมไ่ม <c oughs> นี่บางวันบางที่7วันนะฝนตกก็ช่วงที่ฝนตกก็มีลื่นเหมือนกันก็คือวัน6วันนอนแต่ร้านนี้ขอโทษนะอาหารเหมือนคนแบบถูกคิดในวงเล่ามากเลยอะ่ะครับผมอาหารอย่างเงี้ยเราเรียกแนวว่าอะไรครับหรือว่ามันก็ล้วแต่สบายสบายอ่าจริงๆเราตั้งใจว่าจะทําอาหารแนวกับแก้มกับข้าวต้มกุ้ยทำไปทำมา คนก็เรียกเราว่าสตรีทฟู้ดเออเราก็โอเคสตรีทฟู้ดก็เนีครับแต่ว่าตั้งตั้งแต่เราเปิดมาเราตั้งใจในการสามล้อเนี้ยสามล้อซาเล้งอย่างเงี้ยเออพวกคอคอสามล้อชอบวงเล่าชอบมีกับแก้มอ่ะอันนั้นคือจุดประสงค์ของเราแต่ว่าทำไปทำมาคนก็จะเรียกเราว่าอ๋อไอเอลเวทฟรีฟู้ดอะไรอย่างเงี้ยกันแต่ว่าโอเคก็ตามที่เขาเรียกกันแล้วกันขอบคุณมากเลยครับครับยินดีครับผมได้ค่ะเราชิมกันดูเมื่อเหมือนขนมปี๊ต้มอ่ะ มันนุ่มอย่างนั้นเลยนะเข้มข้นกินแต่ข้าวเลยมากทางเดียวกับกระลำปีผัดน้ำปลาแหละแต่<ม>ว่าอันนี้ซับพร้อมกว่าเยอะแล้วนนี้ไม่มีพวกแบบความดองๆความแบบผมๆหน่อยนิดนึงอ่ะ ทำไมนึกถึงแบบร้านข้าวต้มอ่ะที่โคแบบชอบกินอ่ะเป็นเมนูคิดนะเวลาไปร้านข้าวต้มถ้ามีนะเกลวราอ่ะดแต่มีพวกกระหล่ำปลีเป็นลูกๆแต่อันนี้มันเป็นแบบเหมือนต้มอย่างนั้นแต่ว่ามันมีการผัดกรอบไอชิมข้าวน,นี้ก็แปลกแบบนวขอโทษนะรับไปต่อแล้วนะครับโอ้โหที่โครงคุณเอ้ยยุ่ยเลมยมั้ใช้ได้เลยอ่ะพอดีกิน,นอ่ะคนชอบที่โครงด้วย,ยอืมเขาเนือร่อยมากเลยที่โครงอ่ะที่โครงนุ่มนะนุ่มครับเพราะที่โครงก็เป็นหนึ่งในเมนูในโต๊ะร้านข้าวต้มนะ ที่โครงหมูทอดอะไรเงี้ยอ๋อต่จะเป็นอันเล็กๆหน่อยใช่ไหมไทยๆตอนนี้เท่าที่กินมานะให้ร้านนี้เป็นร้านที่ชอบมากเลยดีแต่ใครดูจะตามมาก็ลองดูรีวิวหลายๆที่นะครับเราก็ไม่กล้าพูดว่าแบบโอ้โหเล่นเรามาตรฐานบคุณชอบอะไว้ง่ายเออแต่ผมชอบชอบมากชอบมากเลยคือต้องเรียกว่าเปิดตัวมาดีตั้งแต่กุ้งแช่น้ำปลาสั่งเพิ่มดีไหมนะ ผมว่ามันคืออาหารกินย่อยู่แล้วที่ตั้งใจทำาเ้าเนี่ยนิยามมันได้เป็นอย่างนั้นเลยร้านนี้ผมก็แปลกใจอยู่นะตรงที่ว่ามันไม่ได้หวานมากเท่าไหร่แล้วมันจะมีรสแบบคอมเพล็กซ์แบบขมขมนวลน,นวลอะไรเงี้ยแต่พี่ชอบทุกจานเลยคุณมาแปลกเลยมันคอมเพล็กซ์แต่มันไม่ได้เข้าใจยากขนาดนั้นทนาะนง่ายนะผมว่าคำว่าคอมเพล็กซ์ก็ดีเพราะว่ากินแล้วก็รู้สึกว่ามันนะมีความซับซ้อนเยอะทำยากได้กระเทียมทอดฟูนุ่มไม่สะเทือนฟัน หนังหมูก็สุดยอดอันนี้เหมือนแคบหมูที่แบบกรอบขึ้นเตรียมขึ้นเบาหน่อยแล้วก็เหมือนกับความหนามันอาจจะไม่แบบกัดยากอะไรประมาณนั้นนะพวกคุณข้างนอกไปกระเทียมกรอบกระเทียมกับพริกสดอยู่ข้างในนะบอกเนี่ยกินไปถึงหมูนี่น่าจะต้องตุ๋นหรือทําอะไรมาก่อนไหมเนื้อมันค่อนข้างนุ่มแะเนี่ยชอบอร่อยดีดีแบบดีอ่ะงั้นเขาหน้าเวลามาประชุมเสือก็ร้านนี้แล้วกันนะได้ครับพี่นัทผมอิชาคุณว่าคุณแม่งบ้านใกล้แถวนี้คุณน่าจะมากินบ่อยผมกังจะย้าให้แล้วคุณอ๋อเออว่ะ มาบ้างแล้วแต่ยังไม่ได้ค้างนะเหมือนแบบว่าใช้เวลาอยู่แบบช่วงกลางวันเพราะว่าอ,อะไรหลายๆอย่างข้างในยังไม่พร้อมก็สงบดีเหมือนไปเที่ยวต่างจังหวัดน,นี่คือซิกนเนเจอร์ร้านนี้เลยอันนี้ไข่เจียวปูเจจโจรครับผมก็คือเชฟโจของเรานั่นเองผมได <ผม S 2> ้ยินมาว่ามันจะมีเวอร์ชั่นที่ไม่ใส่ปูด้วยเหมือนกันใช่ครับอันนั้นจะเป็นตัวออริจินอลตัวแรกของเราครับจริงๆทั้งหมดเรามี3เวอร์ชั่นอันนี้ก็จะตัวท็อปสุดก็จะเป็นไข่เจียวปูเจ๊โจครับผมลงมาด้วยไข่เจียว3มล้อนะครับแล้ว ประมาณคนหนึ่งคนสองคนตะกี้เชฟทำท่าเหมือนจะสับหรือจะแบ่งอะไรให้ผมจะตัดจะแหกไข่ครับแล้วก็จะมีไส้ข้างในโอ้มันมีหลายเท็กเจอร์รวมๆกันนะครมีอยู่ไส้ไข่แดงอยู่ข้างในด้วยนะครับแล้วก็จะมีเนื้อปูข้างในถุกยอดนะครับไอ้หลายเท็กเจอร์ที่ว่าเนี่ยมีกี่เท็กเจอร์ครับเชฟอันนี้ก็จะมีเท็กเจอร์ที่กรอบข้างนอกนะครับแล้วก็จะมีเท็กเจอร์ที่มันครีมมี่ครีมมี่ของไข่ขาวแล้วก็ไข่แดงทีนี้ด้านล่างเห็นเหมือนอันนี้จะเป็นซอสครับผมอารมณ์คล้ายๆเหมือนกับซอสสงเครื่องก็จะเป็นพวกซอสปู้ว มีผักอยู่ในนั้นด้วยไอ้ทรงของไข่เจียวอันนี้มันเหมือนเหมือนเค้กมากเลยครับเคยมีลูกค้าเอาเทียนปักอะไรไหมฮะเคยครับครับเคยครับว่าต้องมีคนทำอ่าอันนี้จะเสิร์ฟคู่กับซอสนะครับก็ตัวนี้เป็นตัวซอสพริกอินเทลของเรานะครับพอพริกทำเองเลยเหรอครับใช่ครับผมจากศูนย์เลยป่ะครับใช่ครับก็คือตัวซอสพริกนี่เราจะมีตัวพวกพริกกระเทียมแล้วก็นําไปนึ่งก่อนครับแล้วก็ค่อยเอามาปั่นอ่าแล้วก็ปรุงเพิ่มกับพวกเกลือหน่อยนึงแล้วก็น้ำส้มสายชูหน่อยจริงจังจริงจัง ข,ขนาดนี้ทำเองแต่ว่าทุกซอสในร้านเนี่ยทำเองหมดแล้วนะน้ำจิ้มซีฟู้ดนี่ก็น่าจะปับเองใช่ไหมครับใช่ครับทำเองเหมือนกัน ว่างเนาะร้านนี้จริงจรงครับก็ไข่ห้าวันที่ตากหมูไงผมจะไม่พูดว่าอันนี้คือซปเปอร์ไข่เจียวที่ล้ำเลิศกว่าไข่เจียวอื่นแต่มันคือไข่เจียวที่แตกต่างจากไข่เจียวอื่นอย่างสิ้นเชิงคือถ้าแบบอยากลองกินอะไรที่มันแปลกๆอ่ะอันนี้ตอบโจทย์ความแบบเป็นอิกประสบการณ์หนึ่งอ่ะ่างนีและกันแล้วก็ถ้าไม่ผิด่เหมือนตัวนี้จะราคาสูงแต่มันก็จะมีตัวที่ไม่ใส่ปูราคาก็จะลดลงมาถ้าใครอยากมาลองชิมหลายๆอย่างก็ได้เหมือนกันแต่ถ้าคุณเป็นคนที่ไม่ชอบไข่แบบดิบๆตรงกลางออาาาจจจะไไมม่่่ถูกกกกโัับบคเเทหรนน้ิป็ง นี่น่าซื้อกลับไปมากเลยซื้อกลับเลยเหรอบอกเขาให้ช่วยทําขายเนี่ยมันช็อตพริกเนี่ยที่อันที่เรากินเรารู้สึกว่าอร่อยอร่อยอ่ะมันจะมีสิ่งหนึ่งที่มันเป็นเหมือนพวกแบบมีความเป็นพริกดองผมว่าจุดนั้นแหละมันเป็นจุดที่ทาให้อร่อยแต่ถ้าพริกที่มันหวานน้ําตาลมากๆมันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งแบบเด็กๆทานมันก็เป็นอีกแบบหนึ่งเพราะเนี่ยตอนนี้ก็มีความความดองอยู่อร่อยตรงความดองตรงนั้นเลยผมว่าจุดที่ทําให้มันแบบกินแล้วแบบสนุกกินอาหารที่มันมีรสชาติมันแล้วมันกินได้ ไปด้วยกันได้สบายเปไงพี่โคดอร่อยแปลกใหม่จะบอกว่าช่วงนี้พอมีไข่เจียวหลายๆคนที่พยายามทำและแบบเพิ่มมูลค่าทางการตลาดก็เป็นสิ่งที่ดีเพราะล่าสุดผมเห็นไข่เจียวที่เป็นซาลาเปาเว้ยขึ้นรูปแบบค่อยๆขึ้นรูปอะ่ะจนมาเป็นซาลาเปาคือผมรู้สึกว่าข้อหนึ่งไข่เป็นเมนูที่ทุกคนกินได้ง่ายถ้าคุณอยากเพิ่มมูลค่าผลิตภัณฑ์ ขมง่ะไข่เป็นสิ่งที่น่าสนใจมากๆนะจังหวัดไหนคุณลองไข่เจียวแล้วก็เติมแบบอะไรที่เป็นของประจำำําตําบลประจําอําเภอคุณหรือเทคนิคการทอดแบบใหม่ๆมันจะสนุกมากคุณลองดูอยากแบบไปกินทุกจังหวัดเลยไข่เจียวลิง ทำยังไงอ่ะน้อยมากเลยไมเกิดจากการที่เราต้องสะพปืนไปก่อนเราศึกษาจากหนังเรื่อง Planet of the Apes ว่าเราต้องจัดการยังไงมันยังไงนะฮะแล้วก็สะพปืนก่อนแล้วก็เข้าไปที่รังของมันจะไม่ห้ามเหรอไม่ไจบเรื่องเหรอผมโดนลิงทำร้ายตอนเด็กๆโอ้มีปมเหรอใช่เล่าหน่อยเล่าหน่อยดิผมเกลียดลิงคือไปเที่ยวทะเลกับที่บ้านแล้วเหมือนอยู่ในบังกะโลกับคุณพ่อคุณแม่คือพ่อกับแม่เหมือนหลับกลางวันอยู่แล้วเหลือผมกับน้องที่เหมือนแบบเล่นอยู่ข้างล่างชั้นชั้นล่างของบ้านเหมือนแบบเล่นทรายหน้้้าาาบนอออะไรยย่งีู แล้วเราก็ได้ยินเสียงแบบคลิ้ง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 คลิงเป็นเป็นเสียงโซ่อะที่มันโซ่มันหลุดอะคือมันเป็นลิงลตัวเนี้ยที่เหมือนเจ้าของเขามันหลุดจากโซ่มาเราก็เหมือนอแบบเสียงมาจากทไหนนั่นนู้นนันนู้นวิ่งวิ่งตรงมาเลยป๊าบแล้วมันไต่ขึ้นขาปุ๊บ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 เกาะตรงนี้ฮะแล้วก็กัดกัดเข้าตรงลำตัวตรงเนี้ย้ตอนนั้นแบบยังไม่สิบขวบอะโดน,นกัดจั๊กอย่างเงี้ยเราแบบออ้เจ็บเจ็บเป็นครั้งเดียวที่โดนสัตว์อะไรก็แล้วแต่กัดในชีวิตแล้วบอกมัน น้ำสีแห้งเจียใช่มันสไปเดอร์แยนงไงมันมุมกัดมันื่นขึ้นพอตื่นมาดีขึ้นนะแต่ขนขึ้นเต็มตัวอะไรแมนอกไรกังเคียงไม่มี <c oughs> แต่จะว่าไปในชีวิตผมก็โดนสัตว์อีกชนิดหนึ่งกัดเหมือนกันม้าทำไมพี่แบบไม่โดนอะไรง่ายๆแมวหมาอะไรเงี้ยวะโดนแมวเนี่ยโดนขวันมีเราเคยเลี้ยงแมวแต่ม้าเนี่ยโดนกัดเพราะว่าเหมือนไปรีสอร์ทอะไรไม่รู้แล้วมันก็เป็นแบบทุ่งหญ้ากว้างๆอ่ะแล้วเราก็เหมือนแบบยืนเห็นม้าเขาเล็มหญ้าอยู่อะไรเงี้ยแล้วก็แบบโอ้เหมือนเป็นครั้งแรกๆในชีวิตที่ได้เห็นม้าในระยะใกล้ๆก็โอ้ตัวสูงมันกันี่หว่าตัวใหญ่แล้วมันก็เหมือนแบบมองนออแล้วก็เหมือนแบบค่อยๆเดินแบบย่องอ่ะก็ เดินมาคนดูแลเขาเหมือนแบบเอ้ยเราก็เราก็เหมือนแบบเอ้ยทำไมมันเดินมาทางเราวะเขาบอกไม่เป็นไรไม่เป็นไรเขาไม่ทำอะไรอยู่แล้วคือเหมือนเขาทำงานกันเป็นทีมอ่ะให้คุณคิดว่าม้าเดินมาฝั่งนู้นใช่ป่ะ ตอนแรกเราก็มองหามมาอย่างนี้คือเราหันไปหามมาเพราะว่าเรากลัวว่ามมามันจะเข้ามาทําอะไรเราหรือเปล่าเออเขาบอกว่าแค่น้องอะ่ะอย่าไปเข้าหาเขาโดยการที่ไปด้านหลังเพราะว่าม้าเขาจะดีดเพราะเขาตกใจไม่รู้ว่าอะไรคือหนึ่งนะคุณห้ามเข้าด้านหลังของมมาเออเขามาอย่างเงี้ยเขาคือเขามาดูเฉยๆว่าอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วพี่ไอ,อคนนี้สมมุติว่านี่เป็นเป็นเจ้าคนดูแลนะจากที่หันหน้าไปฝั่งนี้แกก็บอกว่านเนี่ยตรงนู้นก็มีอีก 3- 4สตัวเหมือนทํางานกันเป็นทีมหลอกให้กูหันไปทางนู้นก็กูหันปั๊บมั่งนับแขนตรงเนี้ <laughs> <laughs> แล้วถามเขาไปว่าไหนพี่บอกไม่กัดเงยตอนนั้นนึกไม่อะไรไม่ออกแต่ได้แต่มองแล้วน้ำตาไหลในใจไหนมึงบอกไม่กัดแล้วพี่เขาทำยังไงอ่ะเขาไม่ได้ว่าเลยอุ้ยผมจาคาพูดเขาไม่ได้ตอนนั้นเหมือนหูอื้อไปแล้วปั๊บเข้าไปแล้วก็หนีออกมาถูกไหมอ๋อ คำนึงที่เขาพูดคือ้ปกติเขาไม่กับในชีวิตของคุณผู้ดูคุณคิดว่าโดนตัวอะไรกัดที่แปลกที่สุดล่ะของผมเนี่ยผมว่าม้าเดี๋ยวผมสมัครแอดไอดีชื่อปีเตอร์ปาร์เกอร์แล้วไปพิมพ์ว่าแมงมุมครับรูปโปรไฟล์เมื่อก่อนผมอยู่ซอยนี่ผมกลัวหมาเพราะซอยนี้แหละแม่งมีตัวนึงอะไรดำๆวิ่งมาตอนทำได้เลงานแบบกำลังเดินดูหนังกลางแปลงอ่ะแล้วคนไม่เยอะมากแม่งวิ่งมาตรงที่ผมอ่ะแล้วผมก็วิ่งหนีคือหมาห้ามวิ่งไล่โคตรวิ่งพราะวิ่งจะกระโดดข้าตูดโอ้แล้วแม่งงับแบบค้าง บบขยํำแล้วกบอ่าบ้านทีนี้กลัวหมาทั้งชีวิตเลยผมมันจําชื่อหมาที่มันกดัดไอ้คงก็ได้อยู่ทุกวันนี้เลยชื่ออะไรเป็นหมาตัวสีดําขนปุยดำเวยหมาชื่อว่าดารี่ เมื่อก่อนมันมีอยาสีฟันดากี้ถ้าชื่อเก่าเลยชื่อดากี้แต่ว่าเปลี่ยนเป็นดารี่มันเป็นการเหยียดผิวมันก็เลยเปลี่ยนเป็นดารี่นั่นแหละมันคือชื่อหมาตัวนั้นแต่ผมแบบกลัวหมาเลยนาเลยอ๋อนาเลยซึ่งตอนนี้หายแล้วดีดีลตอนนี้ดีขึ้นใช่ไหมผมว่าทุกคนต้องเคยโดนกัดพิมพ์มามองหน่อยผมเป็นคนหนึ่งที่ไม่เคยโดนหมากัดเลยก็เลยถามคนไปเรื่อยเลยว่าแบบทําไงวะไม่ให้โดนหมากัดทําไงแล้วตอนเด็กๆนะคือไม่ใช่ตอนนี้นะตอนเด็กๆมีผู้ใหญ่บอกว่าถ้ามึงวิ่งอ่ะมึงโดนแน่นอนแล้วติธ เด็กๆกับพี่ใหญ่สอนหม้คือให้ยืนตรงๆ้วยกแขนตัวใหญ่ๆทำตัวใหญ่ๆห,ห,หมามันจะหยุดแล้วผมมาตรงงสันเจ้าตรงนี้ใกล้ๆเนี้ยจะมีแก๊งหมาแบบเหมือนอูน่ซ่อมรถหรือว่าลงน้ามันอะไรบางอย่างเขาเลี้ยงไว้แถวๆนั้นอะ่ะสามสีตัวไปแม่งวิ่งเข้ามาเว้ยแบบ3ตัวยิ่งหมาเวลาอยู่ด้วยกันนะมันจะเอ็มพ e r เหมือนแม่งบวกฟิลพลังอะ่ะผมโดนไล่กลับผมปกป ถ้าไ่ดักจอิตอนจบเขม่เขาไม่แยากโดนกัน นี่จะเป็นกระเพราเนื้อไทยวายคิวตุนนะครับอันนี้ก็จะเป็นเนื้อหน่องคายเหมือนกันเนื้อเดียวจากตัวก้อยวายิวนะครับอันนี้ส่วนที่เราจะใช้จะเป็นน่องลายแล้วก็เอ็นแก้วนะครับก็จะตุนมาแดชั่วโมงแล้วก็เราก็จะเก็บตัวน้ําตุนเนี่ยมาีดูดแล้วก็มาจบก่อนผัดกระเพราครับผมนะครับนี้เป็นข้าวผัดนะครับตามเมนูที่เห็นอยู่มันจะเขียนว่าสป라이ส์ไฟรส์หรือว่าข้าวผัดตามใจกูอันนี้ก็คือลูกค้าไม่สามารถเลือกได้นะครับว่าอยากทานอะไรคือต้องแล้วแต่วันนั้นเลยครับผม ก็สามารถแจ้งได้ว่าแพ้อะไรหรือว่าไม่ทานอะไรแล้วก็จะไม่ใส่นะครับสำหรับวันนี้นะครับจะเป็นข้าวผัดหมูหมึกกุ้งพริกเผาโพาเม็ดะมงวงหินมะพานครับพอทีข้าวผัดอะไรนะครับหมูหมึกกุ้งเม็ดะม่วงหินมะพานครับเชฟซ้อมนานตรงนี้ต้องไม่ข้วไมานานหมูหมึกกุ้งหมูหมึกกุ้งข้าวเย็นหมดแล้วนะหมดต่ซ้อมนะฮะข้าวผัดตามใจกูก็่ดีนะระวังลูกค้าจ่ายเท่าไร่ตามใจกูเหมือนกันไม่ได้ไม่ได้แบบมีรสหวานรสเค็มอะไรมากนะ นัวๆอย่างเดียวเหมือนกับต้องใส่พริกน้ำปลาผมว่าเขาทํามาแบบอืคุณไปเติมพริกน้ำปลาอ่ะอืใส่พริกน้ำปลาพอดีเีๆรสแบบผมว่ากะเพราจานนี้น่าสนใจคุณลองคือเหมือนไม่มีเอ็นกระใจของทั่วๆให้กินแบบได้ทุกคำอะ่ะวันนี้น่าสนใจมากผมเป็นไงกะเพราเนื้อหนองคายก็กับแก้มแหละแต่ที่นี่เขาแบบให้กะเพรากรอบเยอะอืออกลิ่นกะเพรากรอบเป็นร้านที่แบบน่าจะเกิดในวงเราจริงๆทุกเมนู นี้จะเป็นตัวทับทิมกรอบนะครับผมในสไตล์ของเรานะครับผมก็จะมีตัวโคโคนัทกนิต้ามีเนื้อมะพร้าวโคโคนัทซอสนะครับผมแล้วก็จะมีแฮวกระเจี๊ยบนะครับผมแล้วก็มีแจ็คฟุตขนุนนะครับอันนี้ก็จะเป็นขนมชั้นนะครับแต่ว่าให้พวกคุณนะครับก็เป็นขนมคุณนะครับ จะมีมุกเลเอ,อแทนที่จะใช้ตัวแผ่นแดนนะเราจะมีตัวอันชันแล้วก็ตัวโคคอนัทแล้วก็มีไอทิมกะทิแล้วก็ขี้โล้ครับผมอยู่ข้างบนครับข <K ilo S 2> <ม>ี้โลคือ<ม>อะไรครับขี้โลคือการที่เอากะทิเนี่ยมาขวบกระทะจนกว่ามันแตกน้ํามันพอมันจะมีเนื้อกับน,น้ํามันเสร็จปับ๊บเราก็เทน้ํามันออกแล้วก็เอาเนื้อเนี่ยเคี่ยวไปเรื่อยๆจนกว่าจะได้อันนี้ออกมาก็ถือว่าจะเป็น Car <S <S คาราเมลโคอคอนาทพรี หวานไหมครับทั้งหมดนี้หวานมากๆอ่าไม่หวานมากเท่าไหร่ครับเ่อนชอบหวานเลยถามแทนพี่อ๋อครับก่อนจะไปอยากให้ฝากร้านเลยคฝากร้านนะครับผมได้นะครับร้านชื่อ3รล้อนะครับอยู่ที่หัวมุมเจริญกรุงสีพญานะครับผมเปิดทุกวันพุธถึงวันจันทร์นะครับดินเนอร์เราจะเปิดเราจะมีอยู่สองรอบนะครับคือ6โมงถึง2ทุ่มกับสองทุ่มถึงสี่ทุ่มครึ่งนะครับผมลันช์เราจะมีแค่เฉพาะเสาร์อาทิตย์นะครับผมรอบสิบเอดโมงถึงบ่ายโมงครึ่งนะครับร้านเราจะปิดทุกวันอังคารนะครับสามารถ ตามเพจเราทาง Facebook i n s t a g r a m แอดสามล้อบีเนะครับแล้วก็ถ้าสนใจจองครับสามารถทักไลน์ Official มาที่แอดสามล้อดอทบีเได้ครับผมนะครับจอดรถที่ไหนน้ถ้าที่จอดรถนะครับทางร้านจะไม่มีนะครับผมแต่ว่าถ้าที่จอดรถใกล้สุดนะครับจะอยู่ที่ตึกริเวอร์เซอตี้นะครับเดินอยู่ประมาณประมาณ3นาทีอีกอย่างหนึ่งเห็นโต๊ะที่นี่เหมือนจะมีไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่จองวันไหนคนจะน้อยหน่อยจริงๆช่วงนี้ก็เต็มวันเราค่อนข้างเต็มง่ายครับเพราะว่าโต๊ะไม่เยอะร้านเล็กๆนะครับผมก็แนะนําให้จองสักประมาณสามอาทิตย เพื่อเพื่อที่จะ s ก c u r e เพื่อที่จะส e c u r e s e ได้ดีกว่าครับยิ่งคนยิ่งเยอะสมมุติแบบจะห้าหคน10คนอย่างเงี้ยควรจะจองประมาณเดือนหนึ่งดีกว่าเพื่อเพื่อจะได้แบบมั่นใจว่าจะได้ที่จริงๆนะครับผมบอกแล้วผมมาผมได้เกรอบกระจกเองทีนี้ผมเห็นอีกอย่างหนึ่งที่พอจบคอร์สเราเห็นอีกอย่างว่าจะมีการแบ่งเป็นพอชั่นคำๆคำเหมือนกับจริงๆร้านนี้มา2คนก็เป็นไปได้ใช่ไหมที่จะได้ทานหลายๆลยอย่างก็อย่างถ้าเกิด2คนมาก็จะส่วนใหญ่ก็จะสั่งตัวซิกเนเจอร์เราที่เป็นไข่เจียวจิ๋วแทน อ่าท่านี้เป็นขายเจีลชิ้นใหญ,ใหญ่เขาจะได้ชิมได้ไหลายๆอย่างอย่างอื่นอย่างอไอ้ไอ้หมูปิ้งเนี่ยเป็นชิ้นๆใช่ไ,ไหมแค่2คนหรือว่าอไอ้ไอ้กุ้งแช่น้ำปลาหรือต่างๆจริงๆอ่าตัวที่เป็นคำคำอ่ะเราจะมีแค่3เม,มนูก็จะเป็นตัวกุ้งแช่น้ำปลาก้อยเนื้อไทยวายิวกับอ่ามันโถนะครับผมหมูปิ้งเราต้องขายเป็นเข่งอย่างนั้นเลยแต่ที่นึงก็จะได้มา5ชิ้นอยู่แล้วโอเครับก็เพลยไม่เยอะเกินไปต้นก็แนะนำอ้เนื้อวากิวเนาะขับตัวที่เราได้กินกันก็คือตัวกุ้งแช่เนาะใช่ครับใช่ครับแนะนำ ของหวานนอกจากพวกนี้มีอะไรครับเพราะว่าอร่อยมากๆของหวานนอกจากอันนี้เราก็จะมีอีกตัวที่จะเป็นโรตีนะครับผมที่เราทำช็อกโกแลตก็จะใช้ช็อกโกแลตของเชียงใหม่นะครับผมแล้วก็ตัวใหม่ล่าสุดของเราก็จะเป็นตัวแมงโก้สกีไลซ์ข้าวเหนียวมะม่วงนะครับก็จะเป็นแบบน้งโกคาเฟ่มานะครับกุ้งแช่หรือข้าวเหนียวมะม่วง้างไหเดี๋ยววนกันไปมาพอเข้าคาปั๊บเดี๋ยวค่อยสั่งข้าวเหนียวมะม่วงปิดอีกทีมูตตวนหมดเลยขอบคุณมากขอบคุณมากครับร้านนี้ดีจริงๆจริงนะจริง คำเตือนคือจองเวลาเผื่อดีๆอีกหนึ่งคำเตือนเช็คราคาราคานะมาดีๆก่อนนะครับนั่นแหละครับพอลงดีเทลก็มีราคาที่มันค่อนข้างสูงไประดับหนึ่งใช่ครับ